ทำไมคนเราต้องกินน้ำ ทำไมคนเราต้องกินน้ำ
เพราะเขาไม่เห็นน้ำกินคน
กูสงสัยเพราะว่ากูแดกน้ำแล้วแล้วกูเบื่อกูอยากกินอ้อย
มึงเบื่อน้ำ มึงก็ซื้ออ้อยแดกวะ
ถ้าออปติมัสอะแปลงร่างมันรถใช่ไหม แล้วก็ไปชนคันอื่นเราต้องโทรเรียกประกันรถหรือว่าประกันชีวิต ไม่แบบว่ามึงลองคุยกันเล่นๆเลยแล้วมึงต่อให้มันจริงจังเลยเว้ยกูรู้สึกว่าออปติมัส
เอางี้
อ่า
กูมีคำถามหนึ่งถ้าแม็กควีนคลอดลูกต้องไปแจ้งต้องไปที่อู่หรือไปที่โรงพยาบาล
คุย อะไรได้กี่ดิ
ถ้าอะไรนะ
อ่ะถ้าแม็กควีนมีลูกต้องแม็กควีนต้องไปที่อู่หรือไปที่โรงพยาบาล
แล้วแม็กควีนอ๋อไอ้ที่แม็กควีน
ไปที่อู่
แม็กควีนมีชีวิตนะเว้ย
ไปที่โรงพยาบาล
ไม่แม็กควีนมีชีวิตใช่ไหมแต่รูปร่างมันเป็นรถไงมึงเห็นภาคแรกไหมที่มันนอนในโรงแรมอะโรงแรมมันก็เป็นกลวยแล้วข้างในมันมีอะไรไหมไม่มีไอ้มันเป็นที่โล่งๆมันคือโรงรถ
ไปที่โรงพยาบาล ไม่
อืม
แม็กควีนมันได้เหรอมันเหรอ
มึงเคยลองยังล่ะ
เออ เออแล้วมันมีลูกได้ยังไง
มันดูทำขวดหุ่นและโครงรถใช่ไหม
เออ
ถ้ารถแก้ผ้ามันจะต้องถอดโครงรถออกวะ
อืม นั่นน่ะดิ หรือว่ามันเด็กคุณภาพ
แป๊บนึงนะถ้ามึงถามอย่างเงี้ยคือหนึ่งรถไม่ได้ใส่เสื้อผ้ามันมีแต่เปลือกข้างนอกอ่ะมันมีแต่แบบเขาเรียกว่าอะไรวะนั่นแหละข้างนอกของรถอ่ะที่มันไม่ใช่เครื่องในอ่ะ
มันคือเนื้อหนังของมันแล้ว
กินมันคือ skin มันคือ skin
ที่มันไม่ใช่ เออ สกรีน
สรุปก็คือทั้งเรื่องคือแก้ผ้ากันทั้งเรื่อง
อืมนี่สรุปคืออนาจารนะเนี่ยอนาจารนะเนี่ย
เดี๋ยวมึงไปตรงนั้นน่ะไอ้คุยมึงยังไม่ตอบคำถามกูเลยไอ้สรุปออปติมัสอะถ้ามันรถชนอะแล้วมันต้องแบบโทรเรียกประกันชีวิตหรือว่าประกันรถ
การ์ตูนวัยเด็กของไทย
ต้องอยู่กับว่าอยู่ที่ว่ามันชนอะไรเว้ย
เออถ้ามันชนแค่ขอบนอกมันก็เรียกประกันรถได้แต่ถ้ามันถึงหัวใจ
อ่ะ คือถ้าชนถ้าออติมั สไปชนรถต้องได้ประกันชั้นหนึ่งต้องได้ประกันรถยนต์แต่ถ้าไปแบบถ้าออติมัสบาดเจ็บอะ
เออ
<laughs> เขาต้องเรียกประกันชีวิต
เออ ให้ตายอ่ะ
911, what's your emergency?
My name is Optimus Prime.
อืมน่าสนใจ
น่าสนใจ
แล้ว
มึงใช้คำว่า interesting เหรอ
มันก็เป็นคำถามปลายเปิดไง
ถ้ามึงกดที่หน้าอกมันพูดได้ด้วยนะเว้ย
Time to find out.
แล้วทำไมอ่ะแล้วมึงรู้แล้วมันทำยังไงถึงจะมีชีวิต
ก็มันไม่มีชีวิตออปติมัสมันคือตัวละครสมมติมันคือสิ่งสมมติมนุษย์สร้างมันขึ้นมา
แล้วทำไงถึงจะ ถ้าออติมัส
ถ้าออปติมัส
ถ้าออติมัสในหนังมีชีวิตออติมัสจะเป็นมีสิ่งมีชีวิตหรือเปล่าเพราะมันไม่มีหัวใจไม่มีอวัยวะภายใน
ต้องถามตัวมันอะว่ามันอะคือสิ่งมีชีวิตหรือเปล่า
มันพูดได้มันใช้ชีวิตได้มันพูดคุยกับเราได้
Si Optimus Prime.
มันคือ AI หรือเปล่า
อืม
มันอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตไงถ้ามึงถามมันอะ
มันคืออะไรหรือเปล่า
แล้วมันเป็นสิ่งมีชีวิตไหม
มันอาจจะตอบว่าเออกูมีสิ่งกูเป็นสิ่งมีชีวิตเพราะกูคิดได้กูมีหัวใจ
และเราทำยังไงให้เราพิสูจน์ได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตมันไม่มีหัวใจ
ไม่มี ไม่มีอะไรพิสูจน์มันพิสูจน์ไม่ได้ ทำไมคนเราต้องกินน้ำ ทำไมคนเราต้องกินน้ำ
เพราะกูไม่เห็นน้ำกินคน
ถ้าไม่มีน้ คือจะขำอ่ะเออ
นั่นแหละกูไม่เคยน้ำกินคน
ก็คนเลยก็กินน้ำไง
คนเลยกินน้ำไง
ก็ถูกของมันอ่ะมันก็ไม่พูดผิดตรงไหน
อย่างเงี้ยคือคนเราอ่ะต้องกินน้ำ
น้ำดื่ม น้ำเปล่าที่ไม่เปล่าประโยชน์
เออมันคืออาหารแล้วมันคือสิ่งจำเป็นในร่างกายเราเออแต่แบบว่า
ไม่เคยเห็นนะกินคนครับ
มึงลองนึกนะถ้าเราไปกินอ้อยอ่ะมันก็ได้น้ำเหมือนกันถูกปะแล้วทำไมเราไม่ไปกินอ้อยแทน
แล้วอ้อยมันมีน้ำใช่ไหมเท่ากับว่าเรากินน้ำหรือเปล่า
มี อะไรนะ
ถ้าเรากินอ้อยเรามีน้ำถ้าเราก็เท่ากับว่าเรากินน้ำดิ
อืมกูอ่ะกำลังจะบอกว่าทำไมเราไม่กิน
ถูกไหมเออนั่นแหละ ทำไมเราไม่กินอ้อย
ทำไมเราไม่กินอ้อยแทนน้ำที่เป็นขวดแบบนี้
มึงจะทิ้งที่ไหนอ่ะ
ไอ้อ้อยเหรอ
เออสมมติถ้ามึงแบบว่าหยิบอู้อ้อยเด็กแม่งง่ำเข้าไปมันมีน้ำอ่ะ
อืม
มึงจะทิ้งที่ไหน
บนโลกนี้มันมีสิ่งที่เรียกว่าที่คั้นอ้อย
เครื่องคั้นน้ำอ้อยอัตโนมัติ ประสิทธิภาพ
แล้วมึงไม่แดกน้ำที่อยู่ที่แม่น้ำหรืออะไรพวกนี้อ่ะมันง่ายกว่าแทนที่มึงแบบว่าเฮ้ยหิวน้ำอ่ะคั้นแป๊บ
มึงจะทิ้ง
กว่าจะได้แดก
แล้วมึงไม่ลองเปลี่ยนบ้างเหรอชีวิตมันไม่มีแต่อะไรเดิมเหรอชีวิตมันไม่มีแต่อะไรเดิมเหรอ
It's the one and only D-O Double G.
มึงไม่ลองกินอ้อยบ้างอ่ะ
แล้ว
ใช่
มึงไม่แดกมะพร้าวอ่ะ
ใช่
ก็แดกไงเข้าร้านสั่ง
ผลไม้อ่ะ แล้วไม่แดกแตงโมอ่ะมึงยังแดกน้ำอยู่เลยถามตัวเองถามคนอื่นมึงแดกอยู่น้ำอยู่เลยโง่จริง
เออ โง่โง่เหมือนลิซ่าเลย
คือมึงคิดดิสมมติถ้ามึงแบบว่ามึงไม่แดกน้ำอ่ะแล้วมึงก็แดกน้ำอยู่อ่ะมึงขัดแย้งตัวเองนะเว้ย
กูสงสัยเพราะว่ากูแดกน้ำแล้วแล้วกูเบื่อ
มึงก็ซื้ออ้อยแดกดิวะ แล้วเราต้องทำไมมึงถึงต้องเยี่ยวด้วย
เพราะถ้ามึงไม่เยี่ยวมึงจะเป็นนิ่ว
น้ำในตัวมึงก็จะล้นแล้วมึงก็จะตายควายมึงก็จะเป็นโรค
มึงก็เป็นนิ่วไง
ทำไมเราต้องแดกข้าวด้วยวะ
เพราะว่าเราต้องการพลังงานจากมัน
ผิด กูไม่เห็นข้าวแดกคน
I think they're kind of cute. I mean, this one just walked right up to me.
ข้าวแดกคนนี่ไงไอเรื่องเนี้ยที่มันเป็นแอนิเมชันอ่ะเรื่องอะไรวะที่พวกอาหารอะไรมันมีชีวิตอะกูลืมแล้ว
ไม่ไอ้อันนั้น18บวกกูดูมาแล้วแม่งมีกันด้วย
ไม่ใช่อีกเรื่องนึงไอก่อนหน้านั้นน่ะมันมีหนังเรื่องมันมี ทำไมคนสมัยนี้ต้องใช้โทรศัพท์ใช้อย่างอื่นไม่ได้อะ
ไม่เห็นกูเคยลองใช้นกพิราบแล้ว
ก็ไม่เคยเห็นโทรศัพท์ใช้คนนะ
กูก็ใช้นกพิราบแล้วนกพิราบ
ก็ไม่เคยเห็นโทรศัพท์ใช้คนนะ
โทรศัพท์ไม่ได้
อะไรนะอะไรนะอีกทีดิอีกทีดิอะไรนะ
กูก็ใช้นกพิราบแล้วนกพิราบไม่รับสายกู
<laughs> มึงพิราบสื่อสารเหรอ <laughs> เฮ้ยแต่แม่งน่าคิดด้วยเวยถ้าสมมติว่าปัจจุบันเนี้ยเออโอเคคือเราไม่ใช้โทรศัพท์หรือว่าเราใช้โทรศัพท์ในจุดประสงค์อื่นเนี้ยที่ไม่ใช่การส่งข้อความอะนึกออกปะคือไม่ว่าจะเป็นโทรหรือว่าคุยอะไรเงี้ยเราใช้นกพิราบมึงคิดว่าสมัยนี้มันจะเป็นยังไงวะ
เล่นเกม ทำไมไม่ยังไงอ่ะคนจะกินนกพิราบเลยคนมันหิว
มึงเห็นยุค มึง
ฮะ
อืมอะไรอ่ะ
นกพิราบจะสูญพันธุ์ไว้เพราะว่ามึงลองคิดว่าถ้าแฟนทะเลาะกันอ่ะ
เออ
เธอกูตั้งชื่อนกพิราบแป๊บ อีหอยหลอดส่งข้อความนี้ไปหาแฟนฉันทีนะ
อืม
ไปปุ๊บ มึงกูตรงนกพิราบปักนกพิราบตายสูญพันธุ์พอดีอ่ะมึงลองคิดว่าถ้าแบบว่าถ้านกพิราบส่งเราจะส่งเราแล้วเราจะโอนเงินยังไงนกพิราบโอนไปให้อ่ะ
ก็เราไม่ได้ใช้นกพิราบในการโอนเงินไง
ถ้าอีเมลใช่ป่ะมันก็เป็นการสื่อสารทางหนึ่งเหมือนกัน
เออ
ถ้าจะส่งอีเมลไปหาคนที่อยู่ต่างประเทศต้องให้นกพิราบบินไปกี่วันถึงสมมติกูอยู่ที่เนี่ยแล้วกูต้องส่งไปที่ประเทศอเมริกาอ่ะ
เอ๊ะ
ต้องใช้เวลาถึงกี่ปีจะถึงแล้วก็ข้อความจะถูกส่งนกพิราบต้องบินจอดพักหรือเปล่า
มันก็น่าจะมีบ้างอย่างเครื่องบินอ่ะมันก็ต้องมีเปลี่ยนเครื่องใช่ป่ะเพราะว่าแบบเออมันบินมานานอะไรเงี้ยนกพิราบก็ต้องมีบ้างแบบเปลี่ยนตัวอย่างเงี้ย
อ๋อ
<laughs>
แล้วนกพิราบต้องขออนุญาตก่อนบินก่อนลงจอดไหม ต้องรายงานก่อนไหมว่ากูจะลงจอดตรงเนี้ย แล้วกูต้องแบบ
เออ
ติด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 กูขอลงจอดหน่อยอ่ะ
ไอ้มิกไอ้มิก ไอ้มิก มีคำถามหนึ่งนกพิราบต้องมีพาสปอร์ตเปล่า
เออใช่ นกพิราบต้องขอวีซ่าก่อนออกจากประเทศเปล่า แต่มันเป็นคนส่งของให้เรานะมันต้องมีใบ
พาสปอร์ตหมามีด้วย
cer ดิมันต้องมีใบแบบรับประกันว่าเออมึงอยู่นี่นะ
มึงก็ติดไปด้วยดิ มึงก็เอาใบนั้นติดไปด้วยดิ
มึงจะไม่หนีไปไหนนะเอาแล้วถ้าระหว่างทางมันเหนื่อยแล้วมันตกน้ำอ่ะทำไง
นั่นแหละ ของมันก็เปียกดิ เอางี้ถ้าแล้วถ้านกพิราบปีกหักนกพิราบจะหมดต้องเกษียณตัวเองหรือเปล่า
แล้วนกพิราบมีเงินเดือนหรือเปล่าหรือว่าให้มันทำฟรี
อ่ะ
มึงดูอย่างม้า
เรา
แต่มึงสื่อสาร
เราควบม้าเราต้องจ่าย
แล้วเรา
ให้มันรู้เรื่องนะ
ม้าป่ะ
ไอชิน
เออ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่านกพิราบมันต้องไปส่งที่ไหน
เออ
อันเนี้ยไม่รู้แต่ว่ามันคือสิ่งที่คนสมัยก่อนเขาทำกันไงนึกออกป่ะ
ชาวอียิปต์โบราณคือคนกลุ่มแรกๆที่ใช้พิราบสื่อสารทางไกลเมื่อราว 5,000 ปี หรือ 3,000 ปีก่อนคริสตกาล
มันเลยมีพิราบสื่อสารไง
ไม่มันเป็นเรื่องของเขาเว้ยไป
มึงแค่สู้ไม่ได้มึงก็เลยเอาเรื่องอื่นมาอ้างไอ้ควาย
ไอ้
ไม่ม้าก็ต้องใช้จ่ายเหมือนกันนะม้าเราต้องให้อาหารต้องให้เอานู่นเอานี่ให้เขากินนะเว้ยต้อง คอยขัดเล็บขัดเท้าไข่เกือกม้าอันใหม่ให้มึงไม่รู้เหรอ
ใช่
เออเราต้องดูแลเขาให้ดี
แล้วอย่างนกพิราบอ่ะ แล้วอย่างนกพิราบอ่ะมันมีสวัสดิการอะไรไหมมันแบบเราแบบมันมากลับมาเราแบบ
แล้วนกพิราบอ่ะ เออ
นวดให้มันเราแบบนวดปีกดูแลปีก
เออเงี้ยสมมติว่านกพิราบเหนื่อยๆมาหิวเงี้ยเราต้องให้ข้าวเปลือกกินหรือต้องให้ขนมปังกิน
เออ แล้วระหว่างนั้นเราต้องคอย
มีพนักงานเงินเดือนเท่าไหร่บริษัทอะไรมีรับประกันหรือเปล่า
แล้วระหว่างนั้นถ้านกพิราบโวยวายขึ้นมาเราจะฟังรู้เรื่องไหม
เออ ถ้าประท้วงขึ้นมาทำไง
เออถ้ามันว่าว้าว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 อย่างเงี้ยทำไง